สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้มาทำเป็นแรนดอมอีกเช่นเคยเนาะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าเป็นการดูดวงแบบโดยรวมแล้วก็ทั่วๆไปนะคะเนาะเพื่อเป็นไกด์นะคะในการดำรงชีวิต หรือเป็นแนวทางให้กับเรานะคะเนาะ วันนี้พี่หมอนุ้ยได้มาทำในหัวข้อนะคะภายในปี หกเก้า นี้เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรพี่ไพ่ช่วยไกด์นำทางให้นะคะ เป็นวิทยาทานในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยเหมือนกันนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วนะพี่หมอก็จะขอเปิดนะคะในดวงโดยรวมเนาะเศรษฐกิจในปี หกเก้า เนี้ยจะเป็นอย่างไรเนาะนะคะถ้ายังไงแล้วพี่ไพ่ก็จะช่วยไกด์ช่วยเตือนหรือช่วยบอกนะคะเนาะอืม ขอเปิดนะคะไล่ไปทีละใบแล้วกันเนาะ อ่านะคะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรในปี หกเก้า นี้เนาะ อู้ เก้าถ้วยขึ้นมานะเก้าถ้วยขึ้นมาเนี่ยพี่หมอต้องบอกเลยว่าเศรษฐกิจ ในปี หกเก้า เนี้ยถ้าโดยรวมแล้วเนาะเก้าถ้วยเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็ความหมายดีนะคะอาจจะมีอะไรที่แบบว่าปีเนี้ยปี หกเก้า ภายในปี หกเก้า เนี่ยอุดมสมบูรณ์แล้วก็เหมือนกับว่าเอ่อเรื่องการกินการอะไรอ่ะต้องเป็นใหญ่หรือในบางบางบางคนอ่ะเออในบางพลังงานบางคนเนาะทำงานเกี่ยวกับ ด้านอาหารการกินหรืออะไรในปี หกเก้า เนี่ยนะถามว่าเศรษฐกิจปีนี้ดีไหมมันก็กลางๆถามว่ากลางๆแต่ไม่ได้ถึงหยุดนิ่งเออไม่ได้ถึงหยุดนิ่งถ้าหยุดนิ่งหรือมีอุปสรรคหรือมีการติดขัดในด้านการเศรษฐกิจเอ่อหรือปัญหาสิ่งต่างในเศรษฐกิจเนาะมันจะเป็นดาบนะคะแต่อันเนี้ยมันเป็นถ้วยถ้วยก็หมายถึงเอ่อกลางๆนะคะนิ่งๆเรื่อยๆเอออะไรประมาณนี้เนาะนะคะนิ่งๆเรื่อยๆแต่ถ้าใครทำเกี่ยวกับธุรกิจการค้าขายอาหารเครื่องดื่มเอ่ออุปโภคบริโภค เกี่ยวกับพวกอาหารตามสั่งหรือพวกเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะดีนะพี่หมอพี่หมอว่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวหรือเรื่องการค้าขายเกี่ยวกับพวกของกินเนี่ยจะดีนะคะเนาะ อืมนะคะแต่ถามว่าจะจะ work ไหมจะอะไรไหมไปได้เรื่อยๆนะคะมันจะออกแบบว่าไม่สูงเกินไม่อะไรเกินมันจะนิ่งๆอ่ะนิ่งๆเรื่อยๆเอ่อไม่ถึงกับว่าหยุดสนิทหรืออะไรประมาณนี้เนาะอืม โอ้ The Hermit เศรษฐกิจช่วงนี้อาจจะซบเซาหรือในปี หกเก้า เนี้ยเนาะมันจะมีการแบบว่าอย่างที่พี่หมอพูดอะเนาะมันไม่ได้แบบว่าหยุดตายชะงักมันไม่ใช่นะแต่มันจะอาจจะไม่หวือหวาหรืออาจจะไม่ไม่ work เท่าไหร่มันจะมีอยู่ในช่วงกลางๆระดับกลางๆเรื่อยๆเออเรื่อยๆหรืออ่าไม่หวือหวาหรือนิ่งๆอืมนิ่งๆไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะนะคะมันยังไม่มีไพ่การเงินขึ้นมาเนาะเศรษฐกิจปีนี้เนาะนะคะพี่หมอจะขอเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะพี่หมอจะขอเปิดทั้งหมดสิบใบแล้วกันเนาะ นะคะอืม ขอเปิดสิบใบเลยนะ ขอเปิดสิบใบ <coughs> เอาแบบโดยรวมเลยนะคะเนาะ The Sun เก้าดาบ ขอบทสรุปเนาะ ตรงนี้นะคะต้องบอกว่า อืม เพราะว่าถ้วยขึ้นมาเป็นใบแรกเนี่ย เศรษฐกิจในช่วงนี้ก็จะต้องบอกว่า นิ่งๆเรื่อยๆ แต่ไม่ถึงฟู่ฟ้า อู้ฟ้า หรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันหวือหวานะ ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็นะ เอ่อ ถ้าใครที่ทำงานแบบว่า เอ่อ ธุรกิจของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้ก็จะประคับประคองตัวเองได้อยู่นะ แต่ต้องขยัน แต่ต้องขยันนะ ถ้าทำธุรกิจของตัวเองก็ต้องเอาใจใส่ แล้วก็ต้องขยันให้มากๆนะคะ ในช่วงนี้เศรษฐกิจปีหกเก้านี้เนาะนะคะ มันมีอะไรที่แบบว่า เอ่อ ไม่กระโตกกระตากหรือไม่ เอ่อ ไม่อู้ฟ้าในเรื่องการเศรษฐกิจอะ พี่หมอดูมันเหมือนการซบเซาหรือการแบบว่า อ่า ลดน้อยลงมาจาก จากเดิมหรืออะไรประมาณนี้ แต่ไม่ถึงกับหยุดสนิท ไม่ถึงกับหยุดนิ่ง มันก็แบบเรื่อยๆ เพราะมันเป็นไพ่ถ้วยก็เอื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ อ่า นะคะ ถามว่า <clears throat> ประคับประคองไปได้ไหม ตรงนี้ประคับประคองไปได้ แล้วก็ใครนะที่แบบว่า อ่า มีงานพยายามอย่าออกงานในช่วงนี้เนาะ ในปีนี้นะ ให้กอดงานไว้แน่นๆนะคะเนาะ ให้กอดงานไว้แน่นๆ แล้วก็ทำงานไปก่อนนะ แล้วถ้าใครที่แบบว่า เอ่อ ทำงานตัวเดียวเนี่ย แล้วมัน มันดูว่าเศรษฐกิจมันจะซบเซาหรือมันจะออกในแนวแบบนิ่งนะคะ เอ่อ แต่ก็ไม่ถึงกับตายอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ให้ เอ่อ ขยันแล้วก็ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างเนาะ หางานเสริมนะในช่วงนี้นะคะเนาะ การเงินแบบ เอ่อ โชคลาภในช่วงปีนี้ก็จะมีเข้ามาบ้างเนาะ มีแบบว่าแบบฟุกๆเข้ามาแต่ไม่เยอะมากนะ เอ่อ ดูแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีการแบบ มัน มัน มันยังไม่แบบหวือหวา อืม ในช่วงต้นปี ในช่วงต้นปีพี่หมอรู้สึกว่ามันยังนิ่งๆ ยังไม่มือ ยังไม่หวือหวา ยังไม่อะไรเท่าไหร่ แต่มาตรงช่วงกลางปีเนี่ย กลางปีจะรู้สึกว่ามันจะมั่นคงขึ้นมานิดนึง เออ ขึ้นมารุ่งเรืองขึ้นมานิดนึงนะ อ่า แต่ก็อย่าลืมว่าเราจะต้องขยันแล้วก็พยายามหางานเสริม หรือถ้าใครมีงานอยู่แล้วเนี่ย พยายามอย่าทิ้งงานหรือกอดงานไว้แน่นๆนั่นเอง เพราะว่างานช่วงนี้หายากนะ งานช่วงนี้หายากนะคะ เศรษฐกิจมันออกออกแนวแบบว่าเนิบๆเรื่อยๆนะ ช่วงนี้นะคะเนาะ ช่วงกลางปีเนี่ยจะดูแบบว่าถ้าใครทำงานธุรกิจของตัวเองก็ไปได้ แล้วก็ อาจจะประสบความสำเร็จมาเป็นบางครั้งบางคราวอาจจะมีฟุกขึ้นมาบ้างแต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะคะเนาะก็ต้องขยันนะคะเนาะแต่ต้นปีแรกเนี่ยต้องบอกว่ามันนิ่งนะอาจจะนิ่งอาจจะเนิบๆเออหรืออาจจะแบบว่าไปได้แต่เรื่อยๆแต่ไม่ถึงกับว่าฟุ่มเฟืองอะไรประมาณนี้นะแต่กลางปีก็รู้สึกว่าดีหน่อยนะดีขึ้นมาจากจากการนิ่งก็จะมีอะไรเข้ามาให้ แบบ ดีใจอะไรประมาณนี้เอออาจจะมีอะไรที่เข้ามาแบบว่ามีมีมีดวงเข้ามาแบบดีๆหน่อยอะไรประมาณนี้มีเรื่องการเงินการทองหรือค้าขายหรือเศรษฐกิจมันเริ่มจะขึ้นมาขยับขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะตรงเนี้ยนะแล้วก็ถามว่า ในช่วงเอ่อหลังกลางปี ในช่วงหลังกลางปีถ้าดูแล้วก็จะมีการนิ่งอยู่นิดนึงนะคะก็ยังมีการติดการนิ่งอยู่นั่นเองนะคะเนาะก็ต้องบอกว่าปีนี้นะมันมีเกณฑ์ที่แบบว่าขาขึ้นขาขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ขาลงเนี่ยมันมันมันไม่ถึงกับตายไม่ถึงกับตายสนิทแต่มันจะไปได้เรื่อยๆนะคะจะไปได้เรื่อยๆแล้วก็พอมาอ่าสิ้นปีถามว่าสิ้นปีมีเรื่องให้ดีใจมีเรื่องให้ดีใจอยู่แต่ต้องต้องหนักเหนื่อยหน่อยเศรษฐกิจมันก็จะกระโดดขึ้นมาหน่อยนึงมันก็จะดูดีหน่อยแต่ก็มีภาระหนี้สินอาจจะมีการกู้หนี้ยืมสินเพื่อการลงทุนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างได้มีรายจ่ายเยอะหรือข้าวของแพงนั่นเองนะเก้าดาบขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังรอบคอบในการใช้เงินใช้ทองให้มากที่สุดแล้วก็พยายามที่ ถ้าช่วงปลายปีเนี่ยถ้าใครคิดจะลงทุนมันเป็นมันเป็นดาบนะพอถามว่าเป็นดาบเนี่ยถ้าใครคิดจะลงทุนเนี่ยถ้าลงทุนไปแล้วก็ให้ประคับประคองการลงทุนธุรกิจของตัวเองให้ดีๆนะคะเนาะเอาใจใส่ให้มากๆแต่ถ้าใครที่มีธุรกิจอยู่แล้วแล้วอยากขยายเนี่ยขอให้ ขอให้คิดให้ดีก่อนนะมันเป็นไพ่ดาบมันก็คืออุปสรรคหรือต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ให้เราคิดให้รอบคอบก่อนที่จะขยับขยายอะไรช่วงปลายปีนะคะเนาะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เป็นหนี้เป็นสินหรือมีเกณฑ์ที่แบบว่าอาจจะไม่คุ้มค่าหรืออาจจะเหนื่อยฟรีอะไรประมาณนี้ได้นะนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็การงานให้ขยันให้มากๆในปีนี้นะถ้าใครมีงานอยู่แล้วก็กอดให้แน่นๆหรือถ้าใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วก็พยายามขยันนะคะขยันขึ้นไปอีกเนาะเพราะว่าดูเศรษฐกิจเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีขานิ่งนะคะถ้าเราไม่เก่งจริงหรือเราเอ่อไม่รอบคอบจริงเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้เนาะในช่วงปีนี้นะแต่ก็ถามว่ามันก็มีทั้งขาขึ้นและขาลงนะคะเนาะแล้วก็ถามว่านะช่วงนี้เนาะอาจจะมีเกณฑ์ต้องแข่งขัน เออเพราะว่ามันอาจจะต้องมีอะไรที่แข่งขันกันเยอะอะในเรื่องการงานเศรษฐกิจช่วงนี้การเงินการทองอาจได้มาแบบฟลุกๆแล้วก็มีรายจ่ายเยอะเพราะข้าวของแพงหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างได้เนาะมันจะอาจจะดูซบเซานิ่งๆเนิบๆแต่ไม่ถึงกับหวือหวาอะไรประมาณนี้มันเป็นไพ่ถ้วยถ้าทำงานเกี่ยวกับ อาหารการกินเครื่องบริโภคอุปโภคหรืออะไรประมาณนี้น่าจะดีนะคะเนาะมันมีถ้วยมีอะไรด้วยเนาะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเยอะนะคะมันเป็นแปดถ้วยเนาะแล้วก็ความวิตกกังวลในช่วงปลายปีนี้เศรษฐกิจมันก็จะดูแบบว่าถ้าใครลงทุนหรือใครที่จะหาช่องทางแห่งการขยับขยายก็ให้คิดให้ดีก่อนเนาะมันเป็นดาบนะคะต้องมีการเหน็ดเหนื่อยหรือถ้าใครทำไปแล้วก็ไม่ทันแล้วก็ทำไปแล้วลงมือไปแล้วลงทุนไปแล้วก็ให้ประคับประคองแล้วก็ให้เอาใจใส่ให้มากๆเลยต้องขยับขยายต้องขยันน่ะเออต้องขยันเพราะว่าแปดไม้เท้าอ่ะต้องทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างละอาจจะต้องทำงานเสริมด้วยซ้ำอ่ะภายในปีหกเก้าเนี้ยนะคะถึงจะอยู่รอดเนาะนะคะอ่ะยังไงแล้วเนาะพี่หมอก็ได้อ่านแล้วก็เป็นพี่ไพ่ก็ช่วยไกด์ให้แล้วเนาะไกด์ให้เราแล้วนะคะต้นปีกลางปีแล้วก็อ่าหลังกลางปีไปนิดนึงแล้วก็มาปลายปีนะคะอืมนะมันจะเป็นอยู่ในลักษณะนี้เนาะก็มีไม่มีอะไรมากเนาะมันเป็นไพ่ถ้วยขึ้นมาก็ดูแบบเศรษฐกิจก็จะนิ่งๆเรื่อยๆเนิบๆอะไรประมาณนี้ได้นะในช่วงต้นปีนะคะเนาะปลายปีก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับหนี้สินการลงทุนหรือภาระสิ่งต่างนะคะเนาะในช่วงนี้ใครมีเงินมีทองก็ให้ประหยัดใช้ประหยัดกินนะคะแล้วก็รอบคอบในการใช้เงินมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่ามันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าอาจจะต้องมีการใช้จ่ายหรือมีภาระหนี้สินอะไรเยอะเพิ่มขึ้นหรือจะมีรายจ่ายหรือข้าวของแพงในช่วงนี้ได้นะนะคะในช่วงปีนี้ได้เนาะอะยังไงแล้วพี่หมอก็ได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เป็นเพื่อไกด์ไลน์เท่านั้นเป็นวิทยาทานในการรับฟังเป็นเอ่อเป็นแนวทางนะคะ อ่าอาจจะเชื่อใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรก็เรื่องของคุณนะคะเนาะแต่พี่ไพ่จะออกอ่านออกมาเป็นแบบนี้นะคะเป็นเพื่อ guideline เป็นเพื่อการใช้ชีวิตอย่าประมาทแล้วก็ต้องมีสติรอบคอบในการใช้ ชีวิตแต่ละวันของเราเนาะมันมีทั้งขาขึ้นและขาลงนะคะต้องประคับประคองนะคะต้องรู้จักเก็บจักออมแล้วก็ต้องรู้จักการรอบคอบในการใช้เงินใช้ทองนั่นเองนะคะเนาะอะไรมันก็พลิกผันแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้นั่นเองนะนะคะอะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้จบไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ